เออ บอยมาทะเบียนใส่รถเลยเหรอ
อะ กำลังจะไปฉีดยา
เดินถ่ายไม่นิ่ง
นิ่ง พอแล้ว
เต็มแล้วเต็มแล้ว
พอแล้ว เร็ว
ตายไหนน่ะก๊อฟดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแดงเยอะเลยป่ะเนี่ยดูฝาลูกมะพร้าวอ่ะนะ น่ะเราฉีดไว้
ยาดีนะ
เออ
เห็นแล้วรอยอ่ะ ยา
ยก
สรุปว่าฉีดฝั่งไหนก่อนฝั่งล่าง
ขึ้นมาขึ้นไปก่อน
โอเค
เอาฝั่งล่างก่อน เอาขึ้นเดินกันมาถึงนี่เลยเนี่ยไกลๆกันนี่เลย
จีบเธอไม่ได้ นี่แหละครับ
เช้ามันยังไม่เหนื่อยเอาเดิน
สอ
ใช่ผมว่าเอาเช้าเอาล่างไปก่อน
เนี่ย เออล่างขึ้นมา
เพราะว่าล่างมันชันอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้ของเจ็ดนะแต๋วเขา <coughs>
นี่ มีลูกมือหนึ่งคน
ขึ้นมาถึงเนี่ยบ้านนะต้นมะพร้าวเลยเนี่ยหรือต้นขนุนก็ได้
น่าจะมะพร้าวแหละต้องมะพร้าว
ต้นมะพร้าวต้นเนี้ย มะพร้าวต้นเนี้ย
ใช่นี่ต้นนี้เลยนี่นี่แล้วก็นี่แล้ว
เออ เออรถ
เพราะ
มึงมาไกล
ฝั่งชายบนอ่ะมันไกลกว่า เราต้องฉีดชายล่างอ่ะลึกๆชายบนจะได้เหลือเหลือนิดเดียวได้ฉีดง่ายกว่า <coughs>
ถ่ายแล้วส่งไปเนี่ย แล้วเช้าเนี่ยเราเดินเดินเดินนี่เลยขึ้นมานี่เลยเดินกลับเดินกลับไปกลับ
อันนี้ของใครเนี่ย
ไหมของแม่เจ้า เป็นเจ็ดสี่
แม่พี่ก้าวเขา
ของเราก็อยู่นู่นไง มาต้นแดงต้นหนุนนั่นน่ะ